ท่ายกแขน นั่งตัวตรง ยกแขนซ้ายขึ้นทางด้านข้างเหนือศีรษะ จนรู้สึกตึงที่แขน หยุดค้างไว้เล็กน้อย และค่อยๆปล่อยแขนลงข้างลำตัว ทำเช่นนี้ 10 ครั้ง เสร็จแล้วสลับมาทำแขนขวา ยกแขนขวาขึ้นจนรู้สึกตรึงที่แขน หยุดค้างไว้เล็กน้อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อจากนี้ให้ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกันเหนือศีรษะจนรู้สึกตรึงที่แขน หยุดค้างไว้เล็กน้อย และค่อยๆปล่อยแขนลง ให้ทำซ้ำ 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10